สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าสุขภาพค่ะ ในอี
ค่ะ
พี นี้ค่ะ พี่ปองอัญชลีค่ะ
ค่ะ พี่ปัญจารุณีค่ะ
ค่ะ เรามาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ให้กับท่านผู้ชมทาง YouTube ของเรานะคะ แนวหน้าออนไลน์ค่ะ ก็ทุกๆวันเจอกันได้ โดยจะดู
ค่ะ
อี พี ไหนก่อนหน้าหลังก็ได้นะคะ
ค่ะ
มีหลายเรื่องเลยทีเดียวที่รวบรวมเอาไว้ในหมวดหมู่ของแนวหน้าสุขภาพ คือเปิดมาเจอปุ๊บเห็นเลย สองสาวเสื้อแดง
โอ้โห จะไม่เห็นได้ยังไง
เรี่ยวแรงแข็งขันใช่ หลังก็แดงหน้าก็แดง แดงหมดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องอันนี้ก่อน
ค่ะ
ขนมทานเล่น
ขนมทานเล่น
ขนมกินเล่นเพราะว่าตอนที่ตอนที่เราทำขายกันใน TikTok เนี่ยขายดีมาก เคยมีคนซื้อถึง สี่สิบห้า ซอง
อืม
คนคนเดียวซื้อ สี่สิบห้าซอง
ตอนนี้ปีใหม่มีขายเป็นลังด้วยนะคะคือหมายถึงว่าก็ติดต่อถามกันได้อะนะคะ
ใช่ ใช
หมายถึงค่ะ
่ ถามพี่คนนั้นว่าทำไมซื้อ สี่สิบห้า ซอง จะบอกว่าแกอยู่ในช่วงของลดความอ้วน
อ๋อ
แกอยากเอาไว้สำหรับแบบว่ามันอยากอ่ะ คนลดความอ้วนน่ะพี่เปิ้ล มันรู้สึกว่ามันอยากกินนู่นกินนั่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเราแบบเผลอพลาดไป เผลอนี่พลาดเลยนะคะ คือหยิบอะไรปุ๊บคำเดียวถ้ามันอร่อยปุ๊บเนี่ยตะบะแตก
เรียกว่าอย่างขนมปังก็ทั้งแถบทั้งแถวอย่างเงี้ย
ไปหมดเลยเพราะว่าเราเรา
ตายเลย เคยเกิด <laughs> ใช่หิวไหมคะ
เออเราเราอดมาเราอดมา
หิว พอหยิบกินไปปุ๊บแบบแล้วเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่ต้องไหม้เลยนะเออไม่ต้องไหม้เลย
ควักอยู่เนี่ย ไม่ต้องไหม้เลยค่ะไม่อย่างนั้น
ถ้าแบบว่านิดนึงเนี่ยปุ๊บฉันขอฉันขอเสี้ยวนึง
โอ้โห โอ้โห
มันจะไปเสี้ยวหนึ่งของชีวิต
<laughs> ไปไกลเลยอ่ะ
มันจะไปเสี้ยวหนึ่งของชีวิต
ค่ะ
ขนมอันนี้เลยขายดีมากค่ะ เป็นขนมในตำนานของช่องเรามากที่ขายดีมาก
อืมค่ะ
คือเนื่องจากว่าเป็นขนมที่มีแค่สองรสเท่านั้น คือรสผักรวม แล้วก็รสกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
กระเทียมกับผักรวม กระเทียมกับผักรวม อันเนี้ยเป็นขนม เขาเรียกว่าขนมเอ่อสำหรับพวก keto diet เอาไว้กินแก้แบบแก้หิว แก้อยากแก้อะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบพอกรุบกริบพอชุ่มชื่นหัวใจ
ใช่ค่ะ
คือจะไม่มีอะไรซะเลยเนี่ย มันก็ทำให้การลดความอ้วนเนี่ยมันมันไม่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะพี่
คือ คนเราจะติดเคี้ยว ใช่ไหมคะในเคี้ยวกรุบกริบกรุบกริบเวลาอยากหรือเวลาหิวอะไรเงี้ยนะคะอย่างเนี้ย
กรุบกริบกรุบกริบเออนิดหน่อย อันนี้สำหรับกรุบกริบที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ทำให้ท่านอ้วน เพราะขนมอันนี้อร่อยแบบไร้แป้ง ทำมาจากถั่วลูกไก่ แล้วก็ถั่วเขียวเป็นโปรตีนชนกับโปรตีนเลย
โปรตีนเนี่ยนะคะ ค่ะเป็น อย่างนั้นค่ะ
สองโปรตีนเจอกันเลย ถั่วลูกไก่กับถั่วเขียวเอามาผสมกัน แล้วก็มันจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบอบไม่ได้ทอด
ค่ะ
เอาถั่วลูกไก่กับถั่วเขียวเอามาผสมกัน แล้วอบไม่ได้ทอด
แล้วแป้ง
ความหวานนี่ก็มาจากความหวานธรรมชาติ
แป้งเราก็ใส่ใจนะคะ มันเป็นคาร์โบไฮเดรตต่ำอะนะคะมันเป็น
ฮ่าฮ่า
เป็นแป้งแบบว่าเหมือนคีโตอะค่ะ ทำคีโต
แต่มัน high protein
อ๋อใช่
คาร์โบไฮเดรตต่ำแต่ว่าโปรตีนสูงพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะคือประโยชน์ยังอยู่มากมายนะคะ
ใช
แล้วคุณภาพนะครับ
่
ถุงค่ะ แบบว่า
ใช่ใช่
<laughs> แกะออกมานี่เต็มถุงอัดแน่น
ใช่เดี๋ยวจะให้ดูพี่เปิ้ลให้เอาเอามา
นี่ นี่ค่ะ
คือเราเคยเจอใช่ไหมเวลาเราไปซื้อขนมซองอ่ะพี่
โอ้โห จะมีอยู่เท่านี้
ซองมันป่องมากพี่
ใช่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 
ซองใหญ่มากพอตัดออกมาปุ๊บมันมี
ส ห้าชิ้น
เออคือแล้วป่องซองพองไปทำไม อันนี้นะคะพี่ฮะขนมเราเนี่ยซองป่องนะซองอ้วนมากและขนมของเราก็เยอะมากด้วย
เยอะมากค่ะก็แน่นแน่นถุงอะค่ะ
อ่ะเยอะมากด้วยอ่ะไม่เชื่อลองดู เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะขนมเราหนึ่งซองน้ำหนักสุดที่สี่สิบกรัมนะ พี่ดู พี่ดูนะนี่
โอ้เนี่ยตอนเวลาขับรถไปไกลๆใครขับไป
นี่ อันนี้ยังไม่หมดเลย
อืมหรืองานเลี้ยงนะคะปาร์ตี้นะคะเพื่อ
ยังไม่หมดเลย เออเออปาร์ตี้ปาร์ตี้นะตอนนี้นี่นี่พี่
นะคะ
เนี่ย
โอ้โห
จานรองแก้วอ่ะหนึ่งถุงได้สองจานรองแก้วพี่
ค่ะ
พี่ใส่ถ้วยสวยๆนะปาร์ตี้นะ
ค่ะปาร์ตี้เลยค่ะค่ะ
เออแขกมาถึงนะหยิบกินกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไม่อ้วน
โซเดียมต่ำนะคะโปรตีนสูงนะคะค่ะมีประโยชน์มากค่ะอร่อยค่ะ
ใช่ อร่อยมากจริง กินแล้วไม่แห้งติดคอด้วยนะ
ใช่
ไม่แห้งติดคอด้วยอันเนี้ย
ค่ะ เพราะอะไรเพราะเราดื่มน้ำตาม
ใช่เราดื่มไวน์ตามกินแล้วไม่แห้งติดคอเนี่ยดูสิดูซองซองเราอ้วนแล้วของเราเยอะเรามีทั้งรสกระเทียมแล้วก็รสผักรวมอันนี้เป็นขนมที่ขายดีของเรามากสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
keto diet หรือคนลดความอ้วนทุกสิ่งทุกประการเลยเก็บไว้กินกรุบกริบเวลาแบบ อยากอยากอะหิวหิวอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีอย่างนี้นะคะสองรสชาตินี้เนี่ยมีคนถามว่าใกล้เคียงกันบ้างไหมคือรสกระเทียมก็จะมีกลิ่นกระเทียมจ๋า
ก็แล้วก็
แต่ว่าไม่มากนัก
ไม่มากนักค่ะ
ผักรวมก็เป็นแบบว่าเอ่อเรียบง่ายเรียบง่ายถามพี่ปองพี่ปองชอบผักรวม
ค่ะ ก็มันไม่รสจัดค่ะกระเทียมอาจจะจัดขึ้นนิดนึง
คือหนูไม่ค่อยชอบกระเทียมไงพี่
ค่ะ อ๋อกลิ่นกระเทียมใช่ไหมคะก็
เออ ใช่ใช่ใช่หนูก็เลยชอบผักรวม
ค่ะ
หนึ่งถุงหนึ่งซองอันเนี้ยนะคะสี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อหกซองเนี่ยนะคะสองร้อยห้าสิบ โหลนึงเลยสิบสอง
อืม
สี่ร้อยแปดสิบ และยิ่งตอนปีใหม่ตอนนี้นะคะใส่กระเช้าสวยๆ
โอ้โห ค่ะ นะคะ
ใส่กระเช้าสวยๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
หากล่องสวยๆใส่แล้วผูกโบนะคะตึ้งตึ้ง
มันจะมันจะแบบดูห่วงใย
อ่ะลองลองลองหยิบมา หยิบหยิบกล่องกล่องกล่องดอกไม้มาหน่อยสิเดี๋ยวทำให้ดู
กล่องเหรอคะ กล่องดอกไม้
กล่องดอกไม้ กล่องดอกไม้
กล่องดอกไม้มีคุณปองทราบอยู่คนเดียวนะคะวางอยู่ตรง นี้โอ้โหอย่างสวย
นี่นะคะอันนี้เป็นกล่อง เอส แอนด์พีสมมติ
ต้องกดเลยเพราะเป็นกล่องอย่างนี้ค่ะ
สมมตินะคะสมมตินะคะสมมุติว่าท่านท่านอยากจะได้ของขวัญของฝากในปีใหม่คราวนี้นะคะซื้อถั่วอันนี้ใส่ ใส่ไปเลยสองอันสามอัน ใส่ไปเลยเปิดมาทุกคนต้องชอบมากเลยเพราะว่าอะไรมันไม่คือเรามอบสุขภาพให้คือจะให้เหล้าก็เท่ากับแช่งแต่ให้เราเหอะ จงแช่งเราเหอะ นี่แต่ว่าถ้าให้ถั่วมาพร้อมกับเหล้าก็ดีเหมือนกันนะ
อันเนี้ยเขาเขาเรียกอะไรนะคะ ชิคพีนะ
อ่า อันนี้นะคะ อันนี้เป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ตรุษศาสตร์ได้ดีทีเดียว ไหว้เจ้ายังได้เลยนะ ถั่วอันเนี้ยไปไหว้เจ้าได้
ก็โอ้โหมัน
กรุบกรอบกรุบกรอบพระเออเทพเจ้าเนี่ย
อันนี้
เห็นไหมคะ
อันนี้เราจัดระเบียบหรือยังคะ
สองสี่เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ๋ออันนี้สิบห้า
สิบห้าซอง
อันนี้กล่องใหญ่ไงมันก็เลยแบบว่า
อันนี้ กล่อง เอส เอ็ม พี นะ ขอยืมเข้ามา ขอยืมเข้ามาก็เอามาให้เจ้านายขอยืมเข้ามา แต่เป็นใส่กล่องสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ถ้ากล่องเล็กกว่านี้นิดนึงก็สิบสองซองพอดีสวยงาม
พอดีเลยไม่หรอกแต่พี่อย่าไปเบียด
อือหือ อ๋ออย่าไปเบียด
จริงๆแล้ว
อย่าไปเบียดต้องอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
พี่อย่าไปเบียด
พี่ไปเบียดไปใช่ไหม
พี่อย่าไปเบียด พี่จะขายเยอะสิ พี่ขายสิบห้า
ก็อยากขายเป็นลังค่ะ
เนี่ย แล้วเสร็จแล้วเอาโบผูก
โอ้โหงดงาม
กรุบกริบ ใช่ไหมเป็นของขวัญปีใหม่ได้ด้วย
จริงค่ะ
ซื้อไปเลยสิบสองซองใส่กล่อ้ง
โอ สิบสองซอง
สี่ร้อยแปดสิบ บาท
ค่ะสี่ร้อยแปดสิบบาท
คนรับนี่นะชอบชื่นใจเพราะเป็นขนมสุขภาพ
กินได้ทั้งบ้าน
ใช่ กินได้ทั้งบ้านเลย
ค่ะ
คนรับชอบชื่นใจกินได้ทั้งบ้าน
ค่ะ
กินได้ทุกคนเด็กเล็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้ คนแก่กินได้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึงกับต้องเคี้ยวกรุบกรับนะ แค่อมไว้ก็ได้ อ่า อมไว้
ให้เขาเคี้ยวเถอะเขาจะได้ซื้อหลายถุง
<laughs>
อมอมอมเดี๋ยวอิ่มแล้ว
หนึ่งสองสี่สิบห้านะหกหกสองสองสองร้อยห้าสิบสิบสองซองสี่ร้อยแปดสิบอ่า
ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบค่ะ
ทั้งหมด อันนี้เป็นโปรตีนจากถั่วลูกไก่และถั่วเขียว โซเดียมต่ำ คาร์โบต่ำ ปราศจากไขมันทรานส์แคลอรี่ต่ำ หนึ่งถุง หนึ่งร้อยหกสิบ แคลอรี่ นี่บอกเลยเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่เราขายดีมากอืม
อืม เนาะค่ะ ปีใหม่ปีใหม่ทั้งที
ใช่ ปีใหม่ทั้งทีนี่เราทำให้ดูเลยนะ ใส่กล่องนี้สวยงาม
ค่ะ
อืม เป็นอีกหนึ่งแบบว่าถ้าใครคิดไม่ออกว่า เอ๊ะ เราจะซื้ออะไรเป็นของขวัญปีใหม่ฝากคนดีหวา ซื้อของสุขภาพไป แล้วมีอีกเรื่องนึงที่เราต้องคุยกันคือเรื่องน้ำมันปลา
โอ้
เราพูดถึงน้ำมันปลาเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะ น้ำมันปลาของเราเนี่ย คือเราก็จะขอคุยอะนะ
ค่ะ
น้ำมันปลาของเราเนี่ยเป็นน้ำมันปลาที่ไม่ธรรมดา น้ำมันปลาของเราเนี่ยในตลาดน้ำมันปลาเนี่ยใหญ่มากพี่ คือคนขายน้ำมันปลากันเยอะมาก
แต่ว่ามันมีแหล่ง แหล่งจากที่ไหน
อืม
บางคนแบบว่าจากญี่ปุ่น
อ่า
บางคนจากนอร์เวย์ บางคนจากแล้วที่ไหนดีกว่ากันล่ะอะไรเงี้ยนะคะ
อ่า อ่า
มันมีมันมี
อ่า ที่ไหนยังไม่เท่ากับว่าใส่เท่าไหร่
เรื่องราวแบบนี้ ใส่เท่าไหร่ปริมาณที่ใส่เท่าไหร่นะคะเอออย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าที่ไหนไม่เท่ากับว่าใส่เท่าไหร่
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ Fish Go เนี่ย เวลาเราเราเล่าถึงเรื่อง Fish Go กันเนี่ย หลายคนเนี่ยก็จะหูผึ่งว่า เอ๊ะ เฮ้ย ตลาดน้ำมันปลานี่มัน มันใหญ่มาก มันเยอะมากนะ แล้วคนขายเยอะมาก
มันเป็นพลังงานแล้วมันบำรุงระบบประสาทคุณปอง
ใช
คือจ่ริงๆมันกลายเป็นความจำเป็นสำหรับคนอายุตั้งแต่
โรคประสาทอย่างเราอะเหรอ
ไม่ใช่ ตั้งแต่สามสิบห้าอัพ
อ๋อคือระบบ
อายุอายุอายุ ตั้งแต่
ไม่ใช่โรคประสาทคือระบบอืมอืมอืม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะค่ะคือหมายถึงว่าระบบของประสาทอะค่ะทั้งตัวเลยค่ะ
ค่ะ คือน้ำมันปลา ดี เอช เอ ของเราเนี่ยสูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติในตลาดใส่เท่าไหร่รู้ไหม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่ไงคะความต่าง
เราใส่ สี่สิบ ปกติในตลาดเนี่ยใส่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่เพียงแค่คือเราใส่น้ำมันปลาลงไปเยอะนะฮะเอออันนี้ไม่ใช่ไม่เพียงแค่เราใส่น้ำมันปลาลงไปเยอะนะเรายังผสมใบแปะกล้วยด้วยจะเห็นได้ว่าเอ่อ สารสกัดของเราก็ดีอาหารเสริมของเราก็ดีเนี่ยถ้าอะไรที่เป็นเรื่องภายในเนี่ยเราจะใส่ใบบัวบกกับแปะกล้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเพื่อเป็น
นี่จะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยสีอย่างเนี้ยนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคะในนี้คือน้ำมันปลา ดี เอช เอ สูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผสมใบแปะกล้วยเข้าไปในนี้ทีนี้เรามาแยกสารแยกธาตุดูพี่
อืม ค่ะ
แยกธาตุดูให้รู้ว่าในหนึ่งเม็ดเนี่ยน้ำมันปลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมใบแปะกล้วยเข้าไปอีกพอแยกออกมาแล้วเนี่ยอะไรเป็นอย่างไรมาทำความรู้จักกัน มาทำความรู้จักในหนึ่งเม็ดนี้กันในหนึ่งเม็ดเนี่ยน้ำมันปลาเนี่ยแน่นอนแหละทุกคนรู้ดีว่ามันบำรุงสมอง
ค่ะ
ระบบประสาทไม่ใช่โรคประสาทนะระบบประสาท
ระบบประสาทค่ะ
และจอตา อ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยจอตาแล้วมันคือใบแปะกล้วยเนี่ยเพิ่มความทรงจำเพิ่มประสิทธิภาพของสมองในการคิดเรียนรู้และพัฒนาการพลังงานของสมองไม่ทำให้สมองอ่อนล้าแต่ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าปราดเปรียวเขี้ยวขอรู้สึกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
คือมันทำให้ระบบเนี่ยมันสมดุลมันทำให้ระบบสมดุลคือแล้วลดความเสื่อมคือช่วยชะลอชะลอความเสื่อมของสมองและเมื่อสมองเนี่ยมันเดินทางของมันไปอย่างดีละอยู่ในร่องในรอยละเรียบง่ายสวยงามละ อัตราการเกิดโรคซึมเศร้าในตัวเราเนี่ย มันแทบไม่มีเลย เพราะว่าสมองของเราแจ่มใสไง
เรื่องของ
พอเราแจ่มใสเนี่ยเราคิดทำการสิ่งใดมันก็ ราบรื่นไร้อุปสรรค
ราบรื่นดีค่ะ
คือมันมีความตั้งหลักได้อะมีสติมีสัมปชัญญะและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เวลาเราเวียนหัวปวดหัวเนี่ยเราก็ต้องการตัวช่วยน้ำมันปลาอันนี้คือใช้น้ำมันปลาที่มี ดี เอช เอ ซึ่งเป็นไขมันดีอะนะ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมใบแปะกล้วย แล้วไอสารสกัดจากใบแปะกล้วยเนี่ยเป็นที่รู้กันเลยในงานวิจัยซึ่งจะเพิ่มความทรงจำทั้งระยะสั้นระยะยาว
ระยะยาว
ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการทำลายของเซลล์สมองคือในสมองเราเนี่ยมีเซลล์สมองเยอะแยะมากมายเลยพี่
ค่ะ
มันก็ถูกทำลาย
ค่ะ
เราก็ต้องการใบแปะกล้วยอันนี้แหละซึ่งมีช่วยยับยั้งการทำลายของเซลล์สมองชะลอรักษาโรคสมองเสื่อม
อ่ะป้องกันอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์ค่ะ
ที่เรียกว่าอ่า ใช่แล้วมันจะทำให้เรามีสมาธิที่ดีแล้วก็ช่วยลดภาวะซึมเศร้ามันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดดีคือมันทำให้ระบบสมองของเราเนี่ยมีการไหลเวียนดีแข็งแรงน้ำมันปลา
ดีค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปลาซึ่งมี ดี เอช เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมใบแปะกล้วยคือหนึ่งเม็ดของอันนี้
คุณปอง
คืออันนี้ในตลาดเนี่ยเราได้ชื่อว่าเกรด เอที่สุด
เกรด A ค่ะ แต่ว่า
อืม
น้ำมันปลาเขามีแยกนะคะ เป็นสัดส่วนก็เลยอยากให้คุณผู้ชม
อืม
ได้ติดตามที่มันมี อี พี เอ มี ดีเอช
อืม
เอ อย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อืมอืม
ทีนี้ของเราเนี้ยตัวเนี้ยที่พูดกันเนี่ย ดี เอชเอสูงค่ะ
ใช่ ใช่ วันหนึ่งสองแคปซูลก็พอค่ะ เช้าตื่นมาวันหนึ่งสองแคปซูลบำรุงร่างกาย บำรุงสมอง บำรุงจอตา แค่นี้เองค่ะ
ค่ะ เลือดไหลเวียนดีนะคะ
คือเราใช้ร่างกายอ่ะเราต้องรักร่างกายตัวเราถูกไหมคะ ถ้าเรารักร่างกายตัวเราเราทำได้หลายวิธีนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือว่าเมื่อเราวัยของเราเดินหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ย บางทีการออกกำลังกายหรือการกินอาหารเป็นยามันไม่ทันไม่พอ
ค่ะ
ไม่พอ
ค่ะ
บางทีเราต้องใช้ตัวช่วย
ปัจจุบันมันมีโรคฮิตด้วยคือซึมเศร้า
โอ้อันนี้สำคัญ
อ๋อนะคะ อันนี้ก็แก้ไขได้นะคะ หมายถึงว่าช่วยดูแลได้
คือพวกเราเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะคะ
เป็นค่ะ
คือเราเนี่ยเป็นอยู่
ทำไมรู้ล่ะ ว่างๆงานอดิเรกงานอดิเรกคืออะไรนั่งร้องไห้
คือ ตั้ง เอ่อที่ที่ที่ทำรายการทุกวันนี้นะคะ ก็คือเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ว่าหายนี่เรามีตัวช่วยค่ะ เรามีตัวช่วย
แล้วเอาเรามีตัวช่วยเรามีตัว
อุ้ย
คือทั้งวันเนี่ยเราเรานั่งเคี้ยวไอ้นี่ทั้งวันนะฮะ อันนี้เรากินไอ้นี่ตอนเช้าสองเม็ดสองเม็ดใช่ไหมคะแล้วเราเรานั่งเคี้ยวไอ้นี่ทั้งวันละค่ะกรวบกรวบกรวบคือถ้าเราไม่เคี้ยวขนมนะคะเราจะไปเคี้ยวคนอื่น
กินตลอดเลยค่ะ ค่ะ
เราเคี้ยวขนมดีกว่า อันนี้คือเรื่องจริงคือมันช่วยระบบสมองประสาทคือประสาทจอตาด้วยมันทำให้ตาตารู้สึกแบบสดชื่นแจ่มใสอะนะคะ
ระบบประสาทค่ะ ค่ะ ประสาทจอตาด้วย ค่ะ
อันนี้น้ำมันปลาของเรา Fisher Gold ซึ่งขายดีมากในไทยทำอารีแอนส์ค่ะ วันหนึ่งสองแคปซูลก็พอ ขวดหนึ่งห้าร้อยบาท
สองขวดละคะ
สองขวดไม่ขายพันหนึ่งหรอก
ค่ะ
เอาไปช่วยกัน เราไปช่วยช่วยกัน จะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยกัน แต่ไม่ต้องมาช่วยจัดรายการด้วยกันนะ อันนี้เป็นโรคซึมเศร้าจัดรายการ แก้โรคซึมเศร้า
สองขวดราคา
หนึ่งขวดห้าร้อยสองขวดเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ เจ็ดร้อย ค่ะ
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ไม่ทำกำไรเยอะ ไม่เอากำไรเยอะ ขายเอามัน
ค่ะ
ขายเอามัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไปได้ที่
ค่ะ
แอทแนวหน้าเฮลป์หรือ
ศูนย์สอง สามหกสาม สี่สี่แปดแปด ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ศูนย์สอง
สามหกสาม สี่สี่แปดแปด ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วค่ะนี่ก็เป็นผ่านไปอีกหนึ่ง
อืม
จริงๆ อันนี้นะปองอันนี้เล่าไม่อายนะพี่เปิ้ล
ค่ะ
ปองเนี่ยนั่งเคี้ยวทั้งวันเนี่ยกรอบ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 มันแก้เครียด
ตอนกลางคืนก่อนนอนก็อยากกินขนม บางทีพี่ก็รู้ก็พี่ก็รู้ตัวพี่ไม่ตัวพี่
ไม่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 กลางวันกลางวันแก้เครียด แก้เครียด แก้เครียด อันนี้แก้เครียด
แก้เครียดนะ
น้ำมันปลาเราเราบอกเลยน้ำมันปลาเรานี่คือ
ใช้ได้ไหมคะใช้ได้เนาะ สุดๆละค่ะ
น้ำมันปลาคือที่สุดเจงเจงน้ำมันปลาเรานี่กรดโอเมก้าสาม
ค่ะ
ดี เอช เอ สูงมาก คนอื่นใส่ไม่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เราใส่ของเราเต็มที่สองกระปุกเจ็ดร้อยบาทเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
แล้วไปอีกที่หนึ่งคืออันนี้คืออะไร
Orasel สิบ ค่ะ Orasel สิบ นี่
มันคือ
มันก็ตั้งชื่อขึ้นมาให้มันเรียกกันง่ายนะคะ Orasel สิบ มันคือ โค คิว สิบ ค่ะ
อืม
โค คิว เท็น เป็นสารอาหารจำเป็นในขบวน ในขบวนการระบบ เขาเรียกว่าหายใจระดับเซลล์ เข้าไปถึง
อืม
ดูแลถึงระบบเซลล์เลยนะคะ ค่ะ ก็คือเซลล์เนี่ยถ้าไม่มี โค คิว เท็น ทำงานไม่ได้ ร่างกายก็จะแปลกละค่ะ คือ
ค่ะ
มันจะเสียสมดุลและทำงานไม่เป็นกระบวนการกันละค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ ก็โค
ใช่
คิว เท็น เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเซลล์ไม่สามารถหายใจได้ นั่น นั่นหมายความว่าไม่มี โค คิว เท็น อยู่ในเซลล์เลย มันขาดโคคิวเท็น
แม้จะมีออกซิเจน
ก็อัน
ในเซลล์ก็ตาม
มันมันต้อง ใช่ มันแต่มันต้องมีตัวผสมกันค่ะคือต่้องมี
ใช
โค คิว เท็น ด้วยนะคะ แล้วก็อวัยวะที่ต้องการ โค คิว เท็น สูงคือ หัวใจ
ค่ะ
ตับ
ค่ะ
ตับไตสมอง นี่ค่ะจำเป็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมจำเป็น
ค่ะ ต้องมีโคคิวเทนอืมอืมอืม
มันต้องมี โคคิวเท็นค่ะ อ๋ออันนี้ไปแบบว่าไปเช็คดูได้ ไปดูรายละเอียดได้ในเน็ตทั้งหมดเลยนะคะ ว่า โค คิว เท็น ความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของเขาคืออะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันจำนวนมากทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น สั่งจ่าย โค คิว เท็น ร่วมกันกับยาแผนปัจจุบันในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคปอด
ค่ะ
โรคหัวใจ
ค่ะ
พี่เคยมีประสบการณ์ด้วยนะคะคุณปองคือ
อืม
คนที่เป็นสมาชิกกันของบริษัทไทยทำแล้วก็ฮัลโหลโทรกันแล้วเอ่ออยู่ ไอ ซี ยู อย่างเงี้ยค่ะ เราขออนุญาตคุณหมอบางทีคุณหมอออกไปไม่ได้ยอดญาติเขายอมอะนะคะ
ค่ะ
ก็ใส่ใต้ลิ้นเจาะเจาะเดี๋ยวกันเมล็ดมันไอ้เม็ดมันแบบว่ามันเป็นน้ำมันนะคะ เจาะเจาะแล้วก็พยายามใส่ใต้ลิ้น
ค่ะ
เพราะใต้ลิ้นเนี่ยจะมีเส้นเลือดใหญ่ แล้วตัดตรงลงไปก็จะเร็วกว่าที่ใส่ในกระเพาะอะค่ะ
อืม
ช่วยได้
อืม
แบบว่าแล้วมีมีอีกรายหนึ่งนะคะที่จะต้องเอ่อทำบายพาสค่าใช้จ่ายเมื่อสักสิบปีที่แล้วเจ็ดแสนกว่าค่ะเจ็ดแสนกว่าสองเส้นนะสองสองสามเส้นนะคะเจ็ดแสนกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเราเข้าไปดูแลทันตัวนี้แหละค่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยค่ะโคคิวเท็น
อืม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 
ปรากฏว่าคุณพ่อเขาอายุเจ็ดสิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืม
พอไปตรวจครั้งใหม่ที่เตรียมว่าจะดูตำแหน่งให้แน่ชัดแล้วก็ผ่าปรากฏว่าอ้าวทานไปเดือนกว่านะคะไม่ต้องละ
อ้าวเหรอ
ไม่ต้องผ่าเลยค่ะ ไม่ต้องผ่าไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเจ็ดแสนกว่า อันนี้อันนี้อันนี้คือประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจอ
อืม
แล้วก็มีความมั่นใจนะคะว่า
อืมอืม
โค คิว เท็น มันจำเป็นกับหัวใจจริงๆค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่า โค คิว เท็น เนี่ยการดูดซึม การดูดซึมที่ดีเนี่ยมันจะต้องละลายในไขมัน เราถึงต้องมาทำในรูปลักษณะน้ำมันแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
ไม่นั้นไม่ละลายอืมอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันมันมันละลายได้ดีในน้ำมัน แล้วก็ทำให้การดูดซึมเข้าไปทำงานในระบบเนี่ยง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะเขาก็ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะเลือกน้ำมันที่มันดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะเลือกน้ำมันที่มันดีด้วย
อื ม อืม อืมอืม
ก็ทำให้มันเสริมฤทธิ์กันนะคะ คือน้ำมันรำข้าวเป็นตัวละลายของ โค คิว เท็น แล้วเขาเสริมฤทธิ์กันดีขึ้นเข้าไป
ค่ะ
ถ้า ถ้าสมมติสนิทสนิทกันจะบอกเลยว่าพกใส่กระเป๋าไว้
นะคะ
ค่ะ มันเหมือนกับแบบว่ามันเป็นยาจำเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะเกิดแบบอ้อยหัวใจเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ซัดขึ้นไปเลย
กัด กัดแล้วแล้วแล้วพยายามอมใต้ลิ้น
อ๋อกัด
เพราะว่าใต้ลิ้นที่เมื่อกี้บอกอะค่ะ
เออเออเออ
คือถ้าเรากินไปผ่านกระเพาะเนี่ยคือคือเป็นลักษณะธรรมดาที่เรากิน
อืมอืมอืม
กินเพื่อบำรุงกินเพื่อป้องกันนะคะ แต่ว่าแต่ถ้าสมมติเกิดเหตุปัจจุบันทันด่วน
ค่ะ อืม
ก็ ให้ให้กัดแล้วก็ให้มันเป็นกัดให้เม็ดมันแตก
ให้แตก
ค่ะ แล้วก็น้ำมันก็จะโดนเส้นเลือดใหญ่ใต้ใต้ลิ้นค่ะ
ใต้ลิ้น
แล้วมันจะลัดลงไปเร็วขึ้น
อืม
ไปช่วยได้เร็วขึ้นืค่ะอันนี้
อ ม หมายถึงว่าถ้าเกิดเหตุแบบแบบเหมือนกับหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เหมือนคนแบบล้มตึงไปที่เราเรียกหนึ่งหกหกเก้ากว่าหนึ่งหนึ่งหกเอ่อหนึ่งหกหกเก้ากว่าจะมา
อืม สมองหรือหัวใจอะไรอย่างงี้ก็ได้เออเออ
อ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คือเติมโคคิวเทนเข้าไป
ตรงเนี้ยตัวเนี้ย ไปช่วยระบบการทำงานให้มันฟื้นฟูกลับขึ้นมา
อืม ค่ะ
ได้ได้ทันทันทันใจอะนะคะ ไม่งั้นกว่าผู้ช่วยจะมาช่วยเรากว่าจะมาถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ เราอาจจะช้าไป
อืมพกใส่กระเป๋าเอาไว้
คือโค อายุมากๆควรจะมีโคคิวเทนเอาไว้อ๋อแล้วทำไมเราเรียกโอเรซอนเทน
ควรจะมีนะคะค่ะ อ๋อก็
ทำไมเราไม่เรียกโคคิวเทนเลยพี่
ก็ก็โคคิวเทนมันเป็นชื่อกลางทุกๆคนมันก็จะโคคิวเทนกันหมดค่ะมันเป็นชื่อสารค่ะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเป็นชื่อสาร
เพราะฉะนั้นค่ะเราก็ต้องมีเขาก็เรียกว่าเราก็ต้องมี
อืมอืมอืม
บอกยี่ห้อเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
โอเรโซเทน
เออมีผลดีต่อผู้ป่วยโรคหัวใจ
ค่ะ
ถ้าหากว่าพกติดตัวเอาไว้
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นโรคหัวใจขึ้นมาปั๊บกัดเลย
ค่ะกัด
กัดเอ่อใต้ลิ้นเลย
ให้ไว้ใต้ลิ้นเลยค่ะหรือถ้าสมมติว่าผู้ป่วยไม่รู้ตัวไปญาติก็สามารถจะจะเจาะค่ะ
ค่ะ ใช้ได้เจาะ
ค่ะ
แต่ต้องเจาะ
เจาะต้องเจาะเจาะให้มันเป็นน้ำเลยค่ะ
อืม อ๋อแล้วปกติแล้วปกติวันปกติทานได้ไหมคะ
ทานได้สิคะบำรุง
อ๋อแต่วันปกติก็ทานเป็นแบบแคปซูล
ใช่โอ้มันเป็นพลังงานเลยค่ะ
อ๋อเก็บเอาไว้ตุนเอาไว้
ค่ะ ค่ะมันมันเป็นพลังงานในการกลไกทำ
คือถ้าวันปกติก็วันละวันละเท่าไหร่ วันละหนึ่งแคปซูลนะฮะ
ปกติเหรอคะ คะ
วันละหนึ่งแคปซูล
วัน สองดีกว่าเนาะ
สองเหรอฮะปกติวันละสองแคปซูล
ค่ะ เราก็อยากจะ ค่ะโดยปริมาณของมันที่มันจะช่วยได้ดีนะคะ
ทานตอนเช้าอืม
ก็ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้เน้นอะไรคือหลังอาหารก็ได้ค่ะท้องว่างก็ได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้เวลามันสม่ำเสมอค่ะเช่นเคยทานเช้าก็ทานเช้าอย่างเงี้ยค่ะตรงๆอย่าไปเช้ากลางวันเย็นเอาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทุกวัน สำหรับโรคหัวใจนี่ต้องต้องเอาไว้เลย
นะคะ นะคะ
หรือผู้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือ คือคือคือโดย
สองเม็ดสองเม็ดเอาไว้
โดยบุคคลทั่วไปอย่างคุณปองออกกำลังอย่างเงี้ยเดินเนี่ยค่ะก็สมควรค่ะเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นพลังงานของเซลล์
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเซลล์เราเซลล์เราเนี่ยทำงานได้ด้วยโคคิวเทน ค่ะใน
เออ
แล้วก็ออกซิเจนที่บอกว่ามันผสมผสานกันนะนะคะ
ออกซิเจนอย่างเดียวไม่พอต้องมีโคคิวเทน
ไม่พอต้องมีโค คิว เท็น ค่ะ คือไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นเซลล์ไม่มีแรงค่ะ แล้วก็แล้วก็ฝ่อลงไปใช่ใช่
อ๋อก็คือมันเป็นอาหารของเซลล์เป็นอาหารของเซลล์
เซลล์จะฝ่อลงไป
เอ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อเป็นอาหารของเซลล์คือเราออกกำลังกายมากเท่าไหร่เราก็ยังไม่ไม่พอหรอกแต่ถ้าอายุเรามากขึ้นอ่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามีเติมอาหารของเซลล์เข้าไป
ค่ะ
มันก็ช่วยได้แต่ถ้าเป็นโรคหัวใจก็จะช่วยได้ดีด้วย
ค่ะอันนี้เป็น ค่ะ รายละเอียดก็กดดูได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวฮิตกันนะคะฮิตกันมากๆ โคคิว
ตอนนี้โคคิวเทน
เท็น ค่ะ
เคยเห็นมาใส่ในเครื่องสำอางด้วยนะพี่
อ่าเขาก็แบบว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ประโยชน์มันก็ระดับเซลล์อะค่ะ มันไปโดนตรงไหนก็ค่ะค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นวันละเอ่อที่เป็นน้ำมันใช่ใช่จะมีโคคิวอันนี้วันละสองเม็ดนะคะสำหรับโอเรซอนเทนเนี่ย
เครื่องสำอางที่เป็นน้ำมัน ที่เป็นน้ำมันค่ะ ค่ะ
หนึ่งกระปุกเจ็ดร้อยบาทสองกระปุกไม่ขายหรอกพันสี่สองกระปุกเอาไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทตอนนี้เลย
ค่ะ ค่ะลดคอ
สำหรับโคคิวเทน
ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะเนี่ยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะคะโอ้ค่ะต้านอนุมูลอิสระค่ะ
เออแอล ดี แอล เวลาเวลาเวลาไปตรวจเลือดจำได้ไหมเราต้องดูกันคือทั้งหน้ามันเลยเปิดว่าแอล
อืม ใช่ไม่งั้นตกใจ
ดี แอล
ไตรกลีเซอไรด์กับ แอล ดี แอล
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
เออนะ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 
ดูก่อนเลยเรื่องอื่นไว้ทีหลัง
อู้ ใช่
เพราะฉะนั้นมาที่แอดแนวหน้า
ค่ะ
Health ค่ะหรือหมายเลข
ค่ะ ศูนย์สอง สามหกสาม สี่สี่แปดแปดค่ะ
ค่ะนะคะเอาละทีนี้นี่ก็เป็นช่วงแรกของเราแล้วเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวขององุ่นเอ่อ
ค่ะ
อี พี ที่แล้วเนี่ยเราเคยพูดถึงเรื่องสารสกัดจากเปลือกองุ่น
ค่ะ
คราวนี้เราพูดถึงเรื่ององุ่นเราจะมีองุ่นเยอะมากเลย
จริงๆซีรีส์ซีรีส์องุ่นเนี่ยมีถึงหกตัวนะคะค่ะ
ซีรีส์องุ่นอืมอืม
เพราะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นใครต้องการจะดูแลผิวโดยเฉพาะมันก็มีมันก็ผสมอย่างอื่นผสมผสมไลโคปินในมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะมันจะแยกตามความต้องการว่าร่างกายเราต้องการอะไรอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ ค่ะค่ะ องุ่นอันนี้เนี่ยนะคะเป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็นผสมกับสารสกัดอ่าเป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็นผสมกับสารสกัดเมล็ดองุ่นคือน้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็นไปผสมกับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสูตรเข้มข้นพิเศษอาจจะงงหน่อยนะ
ก็มันมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำตัวละลายอะค่ะค่ะมันเกี่ยวกันกับอย่างนั้นนะจริงๆเมล็ดองุ่นนี่สุดยอดนะคะเพราะว่าละลายในน้ำก็ได้ละลายในน้ำมันก็ได้แต่เมื่อเราเอาเอ่อน้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็นมาเนี่ยคุณสมบัติเขาก็จะเป็นในลักษณะที่มาทำมาทำให้เอ่อสารเมล็ดองุ่นที่เป็นผงเนี่ยค่ะมารวมกันแล้วมันละลายได้ดีขึ้นอีกแล้วเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะมันก็กลายเป็น
มอืมอืม
น้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็นสกัดเย็นนี่คือคือเพื่อไม่ให้มันเสีย เสียคุณสมบัติมันไปอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะเหมือนบีบเหมือนหีบเลยอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสกัดเย็น
แล้วก็ผสมกับสารสกัด
มาผสมกับสารสกัดเมล็ดองุ่นที่มันเป็นสาร
ค่ะ
โอ พี ซี ค่ะแพงมากค่ะ
ค่ะ
คือเม็ดเมล็ดองุ่นนะคะแล้วมันจะมีส่วนที่ไม่มีประโยชน์ก็ต้องเอาออกไปแล้วก็เอา
โอ พี ซี
โอ พี ซี ใช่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 ไอตัวเนี้ยค่ะ
ที่อยู่ในเมล็ดองุ่น ที่เราที่เราเวลาเรากินองุ่นเราคายเมล็ดทิ้งเหรอ
แพง นั่นแหละสำคัญ
ในในเมล็ดเนี่ยมันมีสารที่ว่า
ใช่
โอ พี ซี
ใช่ค่ะแต่เราจะไปแกะมันยังไงล่ะมันไม่ได้มันก็ต้องใช้ขบวนการค่ะ
เราก็สกัด เอ่อซึ่งในเมล็ดองุ่นมีสารที่เรียกว่า โอ พี ซี เนี่ยสูงมาก
ค่ะ
กรรมวิธีการสกัดเย็นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดสาร โอ พี ซี มีฤทธิ์อะไรมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีห้าสิบเท่า
นี่ค่ะ
และสูงกว่าวิตามินอี ยี่สิบเท่า
ยี่สิบเท่า
โอ พี ซี นะ
ผิวดีเลยอ่ะ
น้ำมันเมล็ดองุ่นให้ผลที่โดดเด่นยิ่งในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณสาร โอ พี ซี ทำให้เส้นเลือดนั้นยืดหยุ่นเหนียวขึ้นไม่เปราะบาง
ค่ะ
ป้องกันเส้นเลือดแตกสร้างต้นทุนหลอดเลือดก็คือป้องกันเส้นเลือดแตกนั่นแหละทำให้เส้นเลือดแข็งแรง
ก็ฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยจะอยู่ในร่างกายได้เพียงเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่สะสมเอ่อไม่ต้องกลัวสะสม
ก็ไม่ต้องกลัวสะสมค่ะ ไม่ต้องกลัว
อันนี้เป็น grape seed ซึ่งถือว่าเป็นเอ่อดาราของไทยทำมาก
ใช่ใช่ค่ะนับตั้งแต่แรกเปิดบริษัทเล่ยค่ะค่ะ
grape seed oil เอ อ plus grape seed extract ซึ่งบริษัทอื่นยังทำไม่ได้
คือบริษัทอื่นเนี่ยเขาก็ก็มีทำค่ะแต่ว่าด้วยความแพงเนี่ยบางทีแล้วก็ไปดูเรื่องปริมาณกันนิดนึงนะคะว่าเขาใส่เท่าไหร่นะคะเขาใส่เท่าไหร่
อืมอืมอืมโอพี ซี ใช่ไหมโอพี
เพราะบางทีค่ะโอ
ซีอืมอืม
พีซี เพราะบางทีเนี่ยมันจะเกิดผลต่อเมื่อเอ่อตัวเลขหนึ่งแต่เขาใส่ไม่ถึงมันก็ไม่เกิดผลนอกจากจะทานหลายๆเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืมนั่นแหละ
ค่ะ
วันนี้หนึ่งกระปุกนะคะสำหรับคุณภาพชีวิตที่ดีของท่านหกร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
สองกระปุกสำหรับคุณภาพชีวิตที่ดีของท่าน หนึ่งพันบาทเท่านั้นเองค่ะ
หนึ่งพันบาท ค่ะ
ติดต่อมาได้ที่แอดแนวหน้าเฮลนะคะหรือว่า ศูนย์ สอง สาม หก สาม สี่สี่แปดแปดค่ะนี่แหละค่ะ
สี่สี่แปดแปดค่ะ
อี พี นี้ของเราก็เป็น อี พี เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
โอ้แต่เมล็ดองุ่นเนี่ยเชียร์ค่ะเพราะว่าเอ่อฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกมันยืดหยุ่นดีเหนียวไม่ไม่เปราะแล้วก็
คือ อืม กินทุกวันวันละกี่เม็ดพี่
ตัวพี่วันละสอง
สองเม็ด
ค่ะตัวพี่วันละสองตัวพี่เรื่องเยอะกับเรื่องสุขภาพพี่มีหลายหลายหลายโรคทั้งเคยมีอุบัติเหตุเยอะหลายอย่างเนี้ยนะคะ
อืม อืมอืม เอ๊ะทำไมมันอยู่ในร่างกายได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก็ก็มันเขาเขาทำวิจัย
แล้วเราก็ต้องกินอีก
อ๋อนั่นไงคะก็มันต้องกินไงคะ
เออแล้วก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงเราก็
ใช่
ก็คือเมนเทนไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ ก็ถ้าเด็กๆก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะแต่สำหรับคน
แต่ถ้าอายุเยอะแล้วเรื่องเส้นเลือดนี่มันสำคัญอะเนาะ
แล้ว แล้วยิ่งมีอุบัติเหตุมาบ่อยๆหรือว่าหลายๆโรคกันมานะคะมันก็ยังคนเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะปลายปลายมือชา
ใช่ใช่
ปลายเท้าชา
ค่ะค่ะ
เส้นเลือดเล็กๆแบบมันไม่ค่อยเลือดมันวิ่งไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันเนี้ยช่วยได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเอานะคะ
ค่ะแล้วก็ทำให้
อี พี นี้เราว่าด้วยเรื่องของการซ่อมแซมสุขภาพ
<laughs> สวยด้วย
อ่า
เพราะว่าที่จีนจดเป็นยารักษาฝ้า
ใช่ใช่
ตัวเดียวกันเนี่ยค่ะ
ใช่ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
<laughs> ค่ะ
หรืออย่ารอให้สึกหรอ เราเสริมไว้ก่อน
ค่ะ
ไปช่วยไว้ก่อน
ค่ะ
ไปกันไว้ก่อน
ไปกันไว้ก่อน
คือสึกหรอแล้วเราซ่อมให้ แต่ถ้ายังไม่สึกหรอเนี่ย ไปเสริมไว้ก่อน ไปป้องกันไว้ก่อนแล้วก็มี
ป้องกัน
ขนมดีๆให้ท่านสำหรับช่วงเวลาที่ต้องการขนมสุขภาพ กินกรุบกริบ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 นะคะ ทั้งหมดอยู่ในแนวหน้า Health ค่ะ ศูนย์ สอง สาม หก สาม สี่ สี่ แปด แปด นะคะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี สำหรับแนวหน้าสุขภาพกับจารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ